ประกาศประกาศ เสียงจากผู้ใหญ่บ้านเด้อ ทางการเพิ่นขอความร่วมมือ งดเผาตอซัง หญ้า ขยะทุกชนิด ฝุ่น PM 2.5 ก็บ่ดี โลกก็ร้อนบ่ไหว ผู้ใดฝ่าฝืนสิบ่ได้เข้าร่วมโครงการเกษตร 2 ปี ฟังดีๆ เด้อ
แดดนี่ก็ฮ้อนคัก ขนาดยังบ่ทันได้เฮ็ดงานนี่ดำคือถ่านนี่
ปานเพิ่นเป็นพ่อดาราใหญ่คักเนาะ อยู่บ้านก็เปิดพัดลมเปลืองไฟ แปะคันเฮาไปเฮ็ดงานกันนะ หยุดก่อน หยุดก่อน สมศักดิ์ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศว่าห้ามเผาดิ เจ้าจะฟ้าวเผา
ว่าสิเผาเตรียมดินปลูกข้าวมันบ่ดีบ่
บ่ดีหลาย เผาเทื่อนึงคือเผาโลกเลย
แถมเสียธาตุในดินข้าวขึ้นบ่ดี เสียค่าปุ๋ยค่าน้ำเพิ่มอีก เผาแล้วคือเผาเงินเผาอนาคต
และที่สำคัญ เผาแล้วปล่อยก๊าซเรือนกระจก เป็นสาเหตุให้โลกร้อนหรือ Climate Change นำ
โลกร้อนกับ Climate Change มันคืออิหยังล่ะ
โลกมันร้อนเพราะควันเผา ฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาล บางปีแล้ง บางปีน้ำท่วม เฮ็ดให้ชีวิตคนเฮานี่ลำบากขึ้นหลาย
มันสิฮ้อนแท้บ่ล่ะ
ฮ้อนแท้แล้วเนาะ ฮ้อนคือโลกบ่ได้ใส่แว่นกันแดดนี่ ฝนก็ตกหนัก น้ำก็แห้งเร็ว ปลูกข้าวก็บ่ขึ้น เจ้าอยากอดโครงการบ่
เสียงตามสายก็บอกให้ลดเผา ลดควัน ลดฝุ่น
มื้อนี้เฮาต้องร่วมมือกัน เลิกเผา เลิกทำลายธรรมชาติ บ่แค่เพื่อเฮา แต่ลูกหลานเฮาต่อไป
โอ้ย เกือบซวยแล้ว เผาไปเกือบอดเงิน 2 ปี ใจหลายเด้อ บ่แม่นจะห้าม แต่ซอยเซฟชีวิตข่อยนำ
เป็นหยัง เซฟเพิ่นเซฟโลก
เซฟพลังงาน เซฟเงินในบัญชีเฮานำ
ไปเฮ็ดงานกันเด้อ บ่เผาแล้ว ฟังเสียงตามสายมาแล้ว บ่ยอมอดเข้าร่วมโครงการแน่นอน